พี่น้อง คลิปนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งต้นบักเขียบนะคะ บักเขียบต้นนี้เป็นหยังจึงพามาเบิ่ง เพราะว่า ถ้าจะว่าความเป็นมาให้ พามาเบิ่งบักเขียบต้นเนี่ย พี่น้องสังเกตเบิ่ง เฮาจะตัดกิ่งเพิ่นออกโลนเลยนะคะ โลนเลย แต่ว่ายอดนี้คือมันเป็นยอดที่มันแตกออกมาใหม่เนาะ บางจุดนี่คือมีดอกออกมานำ คือโดยลักษณะของต้นบักเขียบนี่ ถ้าแม่นว่าเฮาต้องการที่จะเฮ็ดให้เพิ่นออกนอกฤดูเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็จะตัดกิ่งเพิ่น หรือว่าใช้วิธีการรูดใบนะคะ พอใบใหม่ออกมายอดใหม่ออกมาเพิ่นก็จะมี ดอกแล้วก็ติดผล ออกมานำเลย ต้นบักเขียบต้นนี้จะเป็น บักเขียบปากช่องนะคะ พี่น้อง เป็นบักเขียบหนังเนาะ แบบหน่วยใหญ่ๆนั่นนะคะพี่น้อง บักเขียบปากช่อง แล้วเราก็มีต้นเดียวในสวนเรา เพราะว่าเราซื้อมาปลูกหลายปีแล้ว เป็นหยังจึงพามาเบิ่งต้นนี้เนาะ เนื้อหาสาระสำคัญก็คือ อยู่ตรงที่ว่า เรามีการย้ายเพิ่นเนี่ย ย้ายมาแล้วห้าเทื่อเด้ค่ะพี่น้อง ต้นบักเขียบต้นนี้ เบิ่งเพิ่นทรหดอดทนขนาดใดคะ ที่อยากจะให้เรา ได้อยากได้กิน สาเหตุที่ย้ายนี่ก็บ่แม่นว่าเราขุดเอา ตุ่มดิน เอาดินที่หุ้มรากเพิ่นมานำเด้ค่ะพี่น้อง เนื่องจากว่าเราเอาออกนี่คือ รอบแรกนี่คือมันติดกำแพง ติดแดนติดกำแพงเราก็เลยย้ายออกมากะมีแค่ รากนี่ก็แค่มีแค่รากเปล่าๆนะคะพี่น้องบ่ได้มีดินอุ้มมา แล้วก็จุดที่สองคือ นับได้นี่คือห้าเทื่อพอย้ายเทื่อที่สองแล้วก็มี เหตุที่ต้องเฮ็ดให้ย้ายจน เทื่อที่สี่นี่มาเทื่อที่ห้านี่คือล่าสุดนี่คือเราปลูกไว้ใกล้ๆใกล้ คอกงัวนะคะพี่น้องซึ่งเราบ่รู้ว่าเราจะมีการขยายคอกงัว นะคะ ซึ่งมันก็เป็นทางที่เราจะเอารถดินแก่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ เกะกะแหน่จักหน่อยเพราะว่าพอมันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันก็เป็นพุ่ม เป็นหยังนะคะ เราก็เลยมีการย้ายออกมาแล้วคิดว่าเพิ่นจะบ่รอดแล้วแหละ เพราะว่ารากเพิ่นนี่ก็ถูกตัด รากเพิ่นนี่ก็ถูกตัด แล้วก็เราก็เลยลองย้ายออกมา มานาเบิ่ง มาตรงบริเวณที่ใกล้เถียงเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะเราก็มาฝังดินไว้ปกตินั่นล่ะค่ะแต่ว่าใช้วิธีการเหยียบ แบบแน่นๆเลยค่ะพี่น้องเหยียบแบบแน่นๆบ่ให้ดินหลวมนะคะ2 เดือนผ่านไปค่ะพี่น้องคิดว่าสิบ่รอดแล้วแต่ว่าก็พยายามเบิ่งปลายกิ่งเพิ่นบางกิ่งนี่คือมีแห้งแหน่ แต่ว่า ข้างในเพิ่นโตกิ่งนี่มันจะยังบ่ทันได้แห้งนะคะ นั่นแปลว่าเพิ่นก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเจริญเติบโตได้อยู่นะคะ ทีนี้เรามาเบิ่งหลังจาก2 เดือนผ่านไปนะคะพี่น้อง เราตัดกิ่งเพิ่นโลนเลย เนี่ย มื้อนี้กลับมาเบิ่งอีกทีนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องตามต่อว่าเพิ่นจะรอดบ่ เพราะว่าบางต้นเนี่ย ถ้าแม่นว่าเพิ่นเกิดขึ้นแบบนี้ก็จริง แต่ว่าอาจจะบ่รอดเนาะ แต่ต้นนี่นะ บอกได้เลยว่าถ้ารอดนี่ สุดยอดเลยค่ะ สุดๆเลย เนี่ยเพิ่นก็จะแตกตาแตกใบออกมานำตรงที่เพิ่นมีตา เนี่ยค่ะพี่น้อง เนี่ยในการแตกยอดของเพิ่น แตกยอดแตกใบ เนี่ยบางยอดก็คือมันจะมีดอกน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ดอกเพิ่นน้อยๆเนี่ยค่ะ เนี่ย จะออกมาพร้อมเลย เนี่ยค่ะ น้อยๆก็มี เนี่ยค่ะ ใบเพิ่น ก็ถือว่าถ้าแม่นเพิ่นรอดตายนี่ก็ถือว่าสุดยอดแฮงนะคะ ในการย้ายหาเทื่อของเฮานี่คือบ่ได้มีเนื้อหาสาระสำคัญในการย้ายเลย บ่ได้มีหุ้มตุ้มตอนเลย เอาขุดเอาออกมาดื้อๆ เอารากออกมาดื้อๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนที่เฮามาลงนี่คือเฮาอาศัยว่าเหยียบดินบริเวณโคนต้นเพิ่นเนี่ยให้มันแน่นเลย แน่นเพราะว่าหยัง เพราะว่าบ่ให้รากเพิ่นโยกนะคะพี่น้อง แล้วก็เป็นการย้ายช่วงหน้าฝนก็อาจจะมีส่วนแหน่ที่บ่เฮ็ดให้รากเพิ่นแห้งเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ สวยงามเลยค่ะ แตกยอดใหม่ออกมาแล้วก็มีดอกนำ เนี่ยค่ะ ส่วนอีกต้นหนึ่งเราจะมาให้เบิ่งนะคะ เราใช้วิธีการย้ายคือกันค่ะพี่น้อง <coughs> แต่ว่ากะน่าจะรอดอยู่ดอกค่ะ ส่วนหนึ่ง แต่ว่าเนี่ยค่ะ บางกิ่งเพิ่นกะ <coughs> แห้งตาย แต่ว่าลักษณะต้นเพิ่นน่ะ ต้นนี้น่าจะรอด ต้นนี้เป็นบักเขียบ ภาษาเอิ้นเพิ่นบิลิบ้านะคะ เป็นบักเขียบในลักษณะของหน่วยเพิ่นเปลือกเพิ่นจะเป็นสีน้ำหนามนะคะพี่น้อง เป็นสีน้ำหนามเนาะ แต่ว่าก็หน่วยใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่เกือบๆส่ำ ใหญ่ส่ำบักเขียบปากช่องนั่นแหละนะคะ ตามในภาพเลยค่ะพี่น้อง เนี่ยเราก็มีการย้ายนี่ เทื่อที่ 3 คือกัน ตอนแรกก็คือเราปลูกในกระถางนะคะพี่น้อง ปลูกในกระถาง พอดีเราเอาไว้ในพุ้นนะคะ ป่ารกแหน่ เนาะ มันก็ค่อนข้างดูแลยาก พอมันรกแล้วเนี่ย การดูแลบำรุงรักษานี่คือ มันก็จะขาดหายไปนะคะ เราก็เลยย้ายจากกระถางนะคะ กระถางมันก็แตกกระผุ รากเพิ่นนี่ทะลุออกนอกกระถางลงดินแล้วนะคะ พอตอนที่เราเอาเพิ่นขึ้นมาคือเราก็จะได้แค่รากนะคะ รากเดียวๆที่บ่มีดินหุ้ม เราก็ใช้วิธีเดียวกันค่ะนี่ ต้นใกล้ๆกันเลยกับต้นเนี่ยค่ะ ยอดที่เพิ่นแตกใหม่งามเลยล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นฟื้นแหน่จักหน่อยเนาะ เราก็จะตัดยอดเพิ่นเพื่อให้เพิ่นแตกพุ่มใหม่นะคะ นี่ค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งต้นบักเขียบสองต้นนี่ที่เรามีการย้ายที่อยู่เพิ่นเนาะ เราก็ใช้วิธีการเดียวกันนะคะพี่น้อง ก็คือเราจะตัดกิ่งใบเพิ่นออกให้หมดให้โลนนะคะ ให้โลนเลยเพื่อป้องกันการคายน้ำเนาะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเพิ่นทรหดอดทนอยู่คือกันนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอปลายฝนแล้วเนี่ยเราต้องเริ่มมารดน้ำให้เพิ่นแล้วนะคะพี่น้อง เพราะว่าเป็นช่วงที่เพิ่นฟื้นฟูเนาะ ที่จะสร้างใบใหม่ยอดใหม่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นคู่กันที่เราเคยปลูกลงดินนะคะ ว่ามันจะงามขนาดใดต้นบักเขียบบิลิบานี่ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ คือต้นที่เราได้ปลูกลงดิน งามเลยล่ะค่ะพี่น้อง ใบเพิ่นนี่ ใบใหญ่เนี่ยค่ะ ลักษณะใบเพิ่นเนี่ย บ่แม่นทุเรียนน้ำเด้ค่ะพี่น้อง เป็นพันธุ์ของเพิ่นโดยเฉพาะ เขาเจ้าบอกว่ามันชื่อน้อยหน่าบิลิบ้านะคะ เนี่ยค่ะ ยอดเพิ่นนี่ เราต้องตัด เดี๋ยวเราจะว่างๆ เราจะมาตัดกิ่งให้เพิ่น ตัดแต่งกิ่งให้เพิ่น แล้วก็ถ้าแม่นว่าเพิ่นใบเพิ่นเขียวกิ่งเพิ่นแก่แล้ว ใบเพิ่นแก่แล้ว เราก็จะใช้วิธีรูดใบนะคะพี่น้อง เพื่อเราจะให้เพิ่นติดดอกออกผลเนาะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้เพิ่นมีออกดอกแหน่ละเด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าดอกเพิ่นนี่ก็คือมันร่วง เนื่องจากว่าเราก็มีการย้ายจากที่ปลูกในกระถางมาลงดินเนี่ย ต้นเพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง เริ่มใหญ่แล้ว ถ้าลงดินนี่คือ ถ้าแม่นว่าช่วงหน้าแล้งที่เรา ข้อดีก็คือ ถ้าแม่นว่าเราบ่ได้มารด เพิ่นก็มีโอกาสที่จะรอดอยู่นะคะพี่น้อง เราก็โดนๆ มารดเทื่อหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะที่เราอยากนำเสนอวิธีการย้ายต้นไม้ทางที่ดีก็คือขุดเอาตุ่มมันดินมันนะคะ พี่น้องมานำมันจะได้บ่เสียหายเกินไปเราก็จะบ่รู้สึกว่าเสียดายต้นไม้ต้นนั้นถ้าต้นไม้ที่มันหายากนะคะ พี่น้องก็จบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรในเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ